ขึ้นแล้วพี่น้องเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วเริ่มเห็นตะเวนแล้ว เริ่มเห็นตะเวนแล้วกำลังสิโผล่แล้ว ตะเวนกำลังสิโผล่แล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเบิ้งคนหลายค่ะพี่น้อง คนเยอะแยะมากมาย คนหลายค่ะพี่น้อง ลูกไส้หลานไส้ก็งี่เง่า ตอนนี้ก็พากันมาเบิงพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเด้อพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น พาก่อนมาเบิ่งพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้อง ผู้คนมากมายผู้คน คนหลายคักหลายแน่ มีคนรอพระอาทิตย์ขึ้นพี่น้อง คนน่ะคนหลายคัก
Det er ikke bedre å stå inne den der, da?
พี่เจน
Gå ut på den der, eller?
Vill du gå eller?
Eller er det mye mennesker?
Jag vet inte.
Eller på gresset?
คนพี่น้อง คนหลายคักหลายแน่ ผู้คนมากมายมารอถ้าเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินพี่น้องโอ้พระอาทิตย์ขึ้นพี่น้อง พูดนะพี่น้องผู้คนมากมายเลย ผู้คนมากมาย คน อยู่นครวัดเด้อพี่น้องประเทศเขมร อยู่นครวัดประเทศเขมรเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนตื่นแต่ตีสี่ตีห้ามาถ่าเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นเนาะพี่น้อง ผู้คนใส่โดมกับเพิ่นก็สิได้งามอยู่ ผู้คนใส่โดมเพิ่นก็สิได้งามอยู่พี่น้อง คนที่ใช้โดมก็จะสวยงาม ผู้คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยสวยงาม พระอาทิตย์ขึ้น ผู้ใดก็ตั้งหน้าตั้งตามาเบิ่งพี่น้อง
Oh my God.
My God.
There's no way through there, is there?
We're too busy trying to find a better place rather than taking pictures.
พี่น้อง
I know.
ย่านหลงกันกับย่านหลง
Oh,
ย่านหลงกับย่านหลง กลัวหลงกัน เดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ทางพุ่นกับผู้คนมากมาย คนหลายครับพี่น้องเอ้ยคนยาง อันนั้นลูกเขยกับหลานไส้ นี่คนไรกับดอนเนียนก็ยืนเบิ่งน้ำเพิ่น พุ่นกำลังขึ้นพี่น้อง หลวงพ่อเพิ่นก็มาผู้ใดเพิ่นก็มา สวยงามมากมายพี่น้อง สวยงามมากมาย ถ้าพี่น้องสาดสายตาเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเสียงจักจั่นก็หลายหลาย อยู่ที่นครวัด ประเทศกัมพูชา ที่นครวัดกัมพูชาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนกระถาเบิง ฝรั่งก็มาหลายหลายนักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หลาย นั่นล่ะพี่น้องมาแต่เช้ามารอถ้าเบิง สิได้เห็นหยังพี่น้อง ผู้คนก็มากมาย ตื่นเช้ามา มารอเบิงน้ำเพิ่นพี่น้อง มารอเบิ่งน้ำเพิ่นว่าสิพ้อบ่มาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้อง มาแต่เช้าๆพุ่น สิพ้อน้ำเพิ่นบ่เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกค่ะ น่ะเขาเจ้าว่ากำลังสิขึ้นว่าซั่นเฮาก็รอจับตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะรอจับตาเบิ่งน้ำเพิ่น นี่พี่น้องคนกำลังเริ่มลงมาแล้วเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้ว คนกำลังเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้ว คนเต็มสะพานอยู่พี่น้องคนเต็มสะพานอยู่ คนน่ะพี่น้อง คนเต็มสะพานอยู่ อันนั้นลูกเขย ผ้าไทยเบิ่งผู้คนมากมาย มาจากทุกสารทิศ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไทยเฉพาะสิไทยได้เนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าคนมาล่อชมล่อเบิ่งก็หลายหลายพี่น้อง แจ้งตามา ผู้คนก็แน่นประตูเนาะ มันก็มีหม่องกลางๆให้ยืนเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ มาจากทุกสารทิศ กำลังมา ทั้งแขกอินเดียทั้งฝรั่งทั้ง หลายๆทิศพี่น้องพูนหมู่คนนั่งอยู่กลางๆพุ่นก็มี ผู้คนนั่งอยู่กลางๆพี่น้อง มื้อนี้สิพาเที่ยวทั่วหลายหม่องอยู่พี่น้อง สิพาทัวเที่ยวหลายหม่อง เที่ยวทั่ว หลายหม่องอยู่ เออเขาบอกกันไปเบิ่งหมองหันหมองหันหมองหันเพิ่นว่า เออ ญาติหลงกันกับพอง สิได้เห็นบ่เด้อพี่น้อง สิได้เห็นบ่มาเบิ่งนำกัน